ช้างป่า 5 ตัวนะคะ หิวโซออกจากป่าบุกทำลายสวนทุเรียนของเกษตรกรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ เช้าวันนี้นายสายอรุณชาวบ้านหมู่ 13 บ้านเขาหักพัฒนา ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ได้เข้าไปขอความช่วยเหลือจากองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งน้ำร้อน เนื่องจากได้มีช้างป่าจำนวน 5 ตัว เข้าไปทำลายสวนผลไม้เสียหายเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลจึงเข้าไปตรวจสอบ พบต้นทุเรียนที่มีลูกทุเรียนใกล้จะเก็บเกี่ยวได้ในไม่กี่วัน โค่นล้มเสียหายเป็นจำนวนมากจากการสำรวจความเสียหาย พบร่องรอยของช้างป่าเดินทั่วสวน และโคนต้นทุเรียน แล้วเหยียบลูกทุเรียนเพื่อกิน นอกจากนั้นยังพบการรื้อท่อน้ำและการทำลายของอีกหลายอย่างภายในสวน และจากการสำรวจยังพบสวนทุเรียนข้างเคียงถูกทำลายในลักษณะเดียวกันอีกหลายสวน จากการสอบถามเจ้าของสวนทราบว่าเหตุช้างป่าที่ลงมาทำลายสวนผลไม้นั้น เกิดขึ้นในพื้นที่ทุกปี แต่สำหรับปีนี้เสียหายมากเพราะเป็นช้างจากถิ่นอื่น และมีลูกอ่อนมาด้วย ช้างจึงดุร้ายและไม่กลัวคน เวลาชาวบ้านออกไปไล่ก็จะมีอาการขู่และทำร้ายด้วย นอกจากนั้นชาวบ้านที่เดือดร้อนยังได้ร้องขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดูแล เพราะตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนมาก สำหรับการแก้ไขปัญหาทางองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งน้ำร้อน ก็ได้ประสานงานไปยังเกษตรอำเภอ เพื่อจะได้ประเมินความเสียหาย และจัดงบประมาณชดเชยช่วยเหลือต่อไป